สวัสดีครับพี่น้อง สื่อมวลชนนะครับ วันนี้พรรคก้าวไกลก็ขอใช้โอกาสนี้ ในการ แถลง จุดยืนและก็ข้อเสนอ ในการแก้ไข รัฐธรรมนูญ ในสถานการณ์ปัจจุบันอีกครั้งนะครับดังต่อไปนี้ ประการแรก พรรคก้าวไกล ยังยืนยันที่จะผลักดัน ให้มีการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับใหม่ ผ่านสภาร่างรัฐธรรมนูญ หรือสสร.การตั้งสสร.ที่มาจากการเลือกตั้ง โดยตรงของประชาชน เพื่อจัดทำ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ทั้งฉบับ โดยไม่ไปจำกัดว่าห้ามแก้หมวดใดหมวดหนึ่ง จะเป็นทางออกอย่างสันติ ให้สังคมไทยสามารถ หาฉันทามติร่วมกันได้ ว่าระบบการเมืองแบบไหน ที่เรายอมรับที่จะอยู่ร่วมกัน สำหรับญัตติขอแก้ไข รัฐธรรมนูญในประเด็นนี้คือเรื่องสสร.นะครับ พรรคก้าวไกล ได้เสนอในที่ประชุมระดับหัวหน้าพรรคของพรรคร่วมฝ่ายค้าน หลายครั้งในรอบ1 เดือนที่ผ่านมา เพื่อไม่ให้ไปกำหนด ห้ามสสร.แก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด1และหมวด2แต่สุดท้ายเมื่อเสียงส่วนใหญ่ของพรรคร่วมฝ่ายค้านเห็นต่างออกไป พรรคก้าวไกลจึงขอ ถอนชื่อในการเสนอญัตติเพื่อสงวนความเห็น ในเรื่องนี้เอาไว้นะครับ อย่างไรก็ตาม เมื่อญัตติที่พรรคร่วมฝ่ายค้านเสนอให้ตั้งสสร.เข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา พรรคก้าวไกลจะ โหวตสนับสนุน ในวาระที่1และจะไปขอแปรญัตติ ในวาระที่2ต่อไป เพื่อให้สสร.สามารถโอบรับ เจตจำนงของประชาชนได้ทุกกลุ่ม ไม่ปิดกั้นความคิดและความฝัน ของประชาชนกลุ่มใด ซึ่งสุดท้ายเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน จะเป็นผู้ตัดสินเองว่า เนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จะเป็นเช่นไร ผ่านกลไกของสสร.และการลงประชามติ ประการที่สอง หลังจากที่มีการยื่นขอแก้ไขเพิ่มเติม เพื่อให้มีการตั้งสสร.ไปแล้ว ลำดับต่อไป พรรคก้าวไกลจะเสนอ ญัตติแก้ไขเพิ่มเติม รัฐธรรมนูญเพื่อปิดสวิตช์สว เพราะกล่องดวงใจสำคัญที่สุด เรื่องหนึ่ง ในการสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหาร คือบทเฉพาะกาล ของรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2560 ที่กำหนดให้มีสว 250 คน จากการแต่งตั้งของคสช.และมีอำนาจ ในการเลือกนายกรัฐมนตรี บทบัญญัติเช่นนี้ เป็นการทำลายเจตจำนงของประชาชน และขัดต่อหลักการพื้นฐาน สำคัญของระบอบประชาธิปไตย ดังนั้น พรรคก้าวไกล จึงขอเชิญชวน ผู้แทนราษฎร ที่มาจากประชาชน ร่วมกัน เข้าชื่อเสนอญัตติแก้ไขเพิ่มเติม รัฐธรรมนูญ ยกเลิกมาตรา 269 ถึง 272 ในบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เพื่อปิดสวิตช์สวให้ทันสมัยประชุมนี้ การปิดสวิตช์สว ไม่ควรรอให้สสร.เป็นผู้ดำเนินการ เพราะการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยสสร.นั้น จะต้องใช้เวลาดำเนินการ อีกเกือบ2 ปีถึงจะแล้วเสร็จ และประเด็นเรื่องสวที่สสร.ควรจะพิจารณานั้น ไม่ใช่การพิจารณาเพื่อยกเลิกบทเฉพาะกาล ของรัฐธรรมนูญ 2560 แต่ จะต้องพิจารณาว่า ประเทศไทยยังจำเป็นจะต้องมีสวอีกหรือไม่ อย่างไร การปิดสวิตช์สว ควบคู่ไปกับการผลักดัน ให้มีสสรนั้น มีความจำเป็น เพราะเราไม่อาจแน่ใจได้ว่า กระบวนการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 256 และการจัดตั้งสสร จะถูกเตะทวง ไปนานแค่ไหนอย่างไร และในระหว่างนี้ ภายใต้สถานการณ์ที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชามีความชอบธรรมทางการเมืองลดน้อยลงเรื่อยๆ หากมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ไม่ว่าจะด้วยการยุบสภาหรือนายกรัฐมนตรีลาออก ถ้าเรายังไม่ปิดสวิตช์สว กลไกสืบทอดอำนาจ รัฐประหารนี้ ที่ฝังอยู่ในบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญ จะยังคงอยู่ เพื่อทำหน้าที่สืบทอดอำนาจคณะรัฐประหาร แทรกแซงการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ สืบไป ซึ่ง จะขัดต่อเจตจำนงของประชาชนส่วนใหญ่อีกครั้ง ถามว่าการยื่นญัตติเพื่อปิดสวิตช์สวในขณะนี้ จะสำเร็จหรือไม่ เพราะจำเป็นต้องใช้เสียงสวด้วยอย่างน้อย1 ใน 3 พรรคก้าวไกลขอย้ำว่า กระแสสูง ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญขณะนี้ ไม่ได้เกิดขึ้น จากความยินยอมพร้อมใจ ของรัฐบาล หรือขอสวแต่อย่างใด ทว่า เกิดขึ้นจากเสียงเรียกร้องกดดัน ของนักเรียนนักศึกษาและประชาชน ทั่วประเทศ จนขณะนี้ สวหลายท่าน ได้ออกมายอมรับ ที่จะยกเลิกอำนาจ ตนเองในการเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วด้วยซ้ำ เพื่อไม่ให้การเมืองไทยเดินไปสู่ทางตัน การแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น ทุกครั้งในประเทศไทย เกิดขึ้นมาจากพลังของประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดของประเทศ ดังเช่นการเกิดขึ้นของรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2517 ซึ่งเกิดขึ้นจากการลุกขึ้นสู้ ของนักศึกษาประชาชนในเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 หรือรัฐธรรมนูญ 2540 ซึ่งเกิดขึ้นจากการต่อสู้ของประชาชนในเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2535 และการรณรงค์ธงเขียวเพื่อปฏิรูปการเมืองในเวลาต่อมา ดังนั้น พรรคก้าวไกล ขอเชิญชวนนะครับ ผู้แทนราษฎรที่มาจากประชาชน จงเชื่อมั่นในพลังและอำนาจ ของประชาชน ช่วยกันเปิดประตูรัฐสภา นำเจตจำนง ของพวกเขา เข้ามาผลักดัน เพื่อเปลี่ยนผ่าน ไปสู่ประชาธิปไตยที่แท้จริงโดยสันติในที่สุดขอบคุณครับ สื่อมวลชนมีคำถามอะไรเชิญครับ
คือในความเป็นไปได้ครับ ทางพรรคเพื่อไทยเองก็พูดเหมือนกันว่า ความเป็นไปได้ที่จะปิดสวิตช์สวเนี่ยการปิดสวิตช์สวของพรรคก้าวไกลคือยกเลิกตั้งแต่ 269 ถึง 272 ซึ่งโอกาสมันน้อยมากที่จะต้องยกออกไปทั้งหมด แต่ว่าที่สวบางส่วนให้ความเห็นยกเลิกเฉพาะเรื่องอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรี เพราะว่าสามารถแก้ได้เลย แล้วก็ไม่ต้องทำประชามติด้วย มันกลายเป็นว่า มันทำให้มองว่าญัตติของพรรคก้าวไกลที่จะเสนอเนี่ยแทบไม่มีโอกาส แทบมีโอกาสคือไม่เป็นไปได้เลยครับเป็นไปไม่ได้เลยครับ
ครับ ต่อเรื่องนี้นะครับผมเรียนอย่างนี้ก่อนเมื่อกี้ก็ย้ำไปแล้วนะครับ ว่า จริงๆแล้วการจะแก้อะไรได้ไม่ได้เนี่ย เรายังเชื่อมั่นว่าเสียงของพี่น้องประชาชนข้างนอกสำคัญที่สุด นะครับ ถ้าเราจะเห็นการ ตอนที่ทำรัฐธรรมนูญ ฉบับ 2540 นะครับเสียงในสภาแทบทั้งหมดเลยไม่เห็นด้วยแต่สุดท้ายเมื่อประชาชนชูธงเขียวกันทั้งประเทศสสทั้งหมดสวก็ยอมผ่านนะครับ ลำดับต่อมานะครับดังนั้น การแก้ไม่ว่าจะแก้มาตรา 256 หรือเรื่องใดเนี่ยก็ต้องอาศัยเสียงสวทั้งสิ้นไม่เว้นทุกมาตรานะครับดังนั้นถ้าหากบอกว่าถ้าสวไม่ยอมและจะแก้ไม่ได้อันเนี้ย ก็ต้องคิดกับมันทุกมาตรานะครับอย่างไรก็ตามเราเชื่อมั่นว่าแก้ได้โดยเฉพาะมาตราข้อบัญญัติที่ เป็นปัญหาที่ประชาชนเนี่ยแทบจะเห็นร่วมกันเป็นฉันทามติด้วยรวมทั้งเรื่องมาตรา 272 นะครับทีนี้ถามว่าการเสนอปิดสวิตช์สวด้วยการยกเลิกมาตรา 269 ถึง 272 นี้จะมีปัญหาไหมเมื่อเสนอให้มีการยกเลิกไปทั้งแผงใช่ไหมครับ 4 มาตรา อย่างนี้นะครับในทางปฏิบัติเราก็เคยได้ร่วมพูดคุยกับพรรคร่วมฝ่ายค้านแล้ว ว่า เพื่อไม่ให้มีปัญหานะครับ ที่จะถูกตีตกไปทั้งแผง เราเสนอให้แยกญัตติการปิดสวิตช์สวเนี่ยเป็น3ญัตติ นะครับ1คือญัตติ ให้ยกเลิกมาตรา 269 นะครับเพื่อ ไม่ได้ยกเลิกสวทั้งออกไปเลยนะครับเพียงแต่ว่ายกเลิกสว250 คนที่มาจากการตั้งโดยคสช.แล้ว ให้ไปใช้สว200 คนตามหมวดปกติ อันนี้1ญัตติแยกออกไปนะครับ ญัตติที่2คือยกเลิกมาตรา 270 กับมาตรา 271 ซึ่งเกี่ยวกับการออกกฎหมายปฏิรูปประเทศนะครับเพื่อให้กลับมาใช้กระบวนการนิติบัญญัติตามปกติ ไม่ได้ให้อำนาจพิเศษกับสวในการพิจารณากฎหมายที่ถูกตีความว่าเป็นกฎหมายปฏิรูปประเทศ ญัตติสุดท้ายคือญัตติที่3ก็คือการยกเลิกมาตรา 272 นะครับ แยกออกมาเป็น3ญัตติแบบนี้ ดังนั้น หากสวนะครับและรัฐบาลซึ่งพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดที่เราเคยคุยกันมาเนี่ย ก็ไม่มีพรรคไหนนะครับ ที่เห็นด้วยกับมาตรา 272 ยกเว้นสสของพรรคพลังประชารัฐซึ่งไม่ได้แสดงท่าทีแต่อย่างใดต่อเรื่องนี้ แต่ผมยืนยันว่าสสในพรรคทั้งหมดในพรรคในรัฐสภาทั้งหมด ทั้งพรรคร่วมรัฐบาลด้วยต่างเห็นพ้อง นะครับประชาชนทุกฝ่ายแทบจะเห็นพ้องกับเรื่องนี้สวบางส่วนก็แสดงท่าทีออกมาชัดเจนแล้วว่า ยอมได้ที่จะตัดอำนาจในการเลือกนายกดังนั้นถ้าเป็นอย่างนั้น ญัตติ 272 นี้ก็สามารถผ่านได้โดยไม่ต้องไปเกี่ยวพันกับการยกเลิกมาตรา 269 การยกเลิกมาตรา 270 271 นะครับอันนี้เป็นการในทางปฏิบัติจะเป็นแบบนี้ นะครับ
เสียงได้เท่าไหร่ครับตอนนี้3 ยติทั้ง3 ยติ
อย่างนี้ครับ ก็ ตอนนี้เนี่ย เราวันนี้หลังจากนี้เราจะเริ่มที่จะขอรายชื่อนะครับเนื่องจากว่า เราก็รอมติของพรรค ฝ่ายค้าน หลักคือพรรคเพื่อไทยนะครับในเมื่อพรรคเพื่อไทยมีมติไปแล้วอย่างที่สื่อมวลชนได้ทราบ เราก็คงจะต้องเดินหน้าขอเสียงจากพรรคร่วมฝ่ายค้าน และอาจจะรวมถึงพรรคร่วมรัฐบาลบางส่วนด้วย นะครับเพื่อให้มีชื่อสสได้ถึง 98 ท่าน จริงๆแล้วเราก็ยังหวังว่าสส พรรคเพื่อไทยนะครับจะหันมาร่วมกับเราด้วย ครับ
เมื่อเทียบกับเหตุผลทางของพรรคเพื่อไทยแล้วฮะ การที่จะปิดสวิตช์สวเนี่ย พรรคเพื่อไทยทางคุณสุทินเองก็พูดว่าควรจะให้สสรเป็นคนปิดมากกว่าเพราะว่ามันจะได้สะท้อนถึงเจตจำนงของประชาชนด้วยหากปิดสวิตช์สวโดยไม่ให้สภาร่างรัฐธรรมนูญปิดแล้วมันชิงปิดก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สะท้อนเจตจำนงของประชาชนอย่างแท้จริงอาจจะเป็นพรรคก้าวไกลคิดไปเองคนเดียวครับ
เรื่องนี้จริงๆเมื่อกี้แถลงไปแล้วนะครับแต่ผมย้ำอีกทีหนึ่งว่าผมคิดว่าสื่อมวลชนทราบดีว่า อำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย แทบจะเป็นฉันทามติแล้ว นะครับในสังคมไทย อันนี้ไม่ต้องรอสสรนะครับและที่สำคัญผมย้ำอาจจะมีความเข้าใจผิดนะครับ ดังที่แถลงไปแล้วสสรจะไม่ได้พิจารณายกเลิก บทเฉพาะกาลนะครับ272เป็นบทเฉพาะกาล ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เป็นหัวใจที่ถูกย้ายมาอยู่เป็นหัวใจในการสืบทอดอำนาจคณะรัฐประหารที่มาใส่ไว้ในบทเฉพาะกาล นะครับ ดังนั้น เวลาที่สสรจะพิจารณาเรื่องวุฒิสภาเนี่ย เขาจะไม่ได้มาดูบทเฉพาะกาลอันนี้นะครับ แต่เขาจะพิจารณาอย่างที่เราแถลงไปแล้วว่าหลังจากนี้เนี่ยสวควรจะมีอยู่อีกหรือไม่อย่างไร การเมืองไทยระบบรัฐสภาควรจะเป็นสภาเดี่ยวหรือสองสภาอย่างที่เป็นอยู่ หากจะมีสสภาอยู่สวควรจะมีโมเดลอย่างไร จะไม่ได้มีการพิจารณาเรื่องบทเฉพาะกาลเลยนะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อน และเหตุผลที่ ย้ำไปเมื่อกี้อีกว่า เราจำเป็นต้องปิดสวิตช์สวควบคู่ไปกับการทำสสรนึกออกลองนึกนะครับ กว่าสสรจะผ่าน กว่าญัตติการแก้ไขมาตรา256จะผ่านสภานะครับ3วาระ และจะต้องไปลงประชามติอีกซึ่งไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะครับ อาจจะถูกเตะถ่วงและไปล้มตอนวาระที่3ก็ได้ และหากจะผ่าน กระบวนการเลือกนะครับสสร กระบวนการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และการลงประชามติ ใช้เวลารวมกันแล้วเกือบ2ปี นะครับระหว่างนั้นคำถามก็คือว่า หากเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างที่ผมแถลงไปเช่น ยุบสภา หรือนายกรัฐมนตรีลาออก เรา จะยังยอมให้สวมีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีหรือไม่ สุดท้ายแล้วถ้าลองพิจารณา ปฏิทินทางการเมืองดูนะครับ รัฐบาลที่มาจากคสช.อาจจะสวนี่แหละครับในการเลือกนายกนี่เป็นกล่องดวงใจที่เขาจะหวงแหนมากที่สุด ไม่ใช่สสรอาจจะปล่อยให้ มีการตั้งสรดำเนินการไปก็ได้ยืดเยื้อไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับ โดยสรุปก็คือว่านะครับ ประเด็นเรื่อง การแก้ไขหรือยกเลิกบทเฉพาะกาลในรัฐธรรมนูญ 2560 เนี่ยจะไม่ใช่ประเด็น ที่จะสสรจะไปคุยกันนะครับอันนี้เราพูดถึงแค่การยกเลิกบทเฉพาะกาล นะครับสองก็คือว่าเราไม่สามารถ ปล่อยให้สวมีอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรีไปได้ เพราะการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้นได้เสมอและนี่เป็นหัวใจสำคัญ หากมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้น และสวยังมีอำนาจเลือกนายกอีก เราคาดเดาไม่ได้นะครับว่า ตอนนั้นความขัดแย้งทางการเมือง จะประทุไประดับไหน การปิดสวิตช์สวเป็นหลักประกันว่าจะไม่ให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองอย่างรุนแรง และย้ำอีกครั้ง เป็นประเด็นที่แม้กระทั่งสวเองยังเห็นด้วย มากกว่าการตั้งสสรอีกนะครับ อันนี้ ถ้าถามว่าสววันนี้จะยอมปิดสวิตช์มาตรา 272 หรือจะยอมให้ตั้งสสรจากท่าทีที่มีการเปิดเผยออกมาจากสื่อมวลชน ยอมปิดสวิตช์สวมาตรา 272 มากกว่าตั้งสสรอีกนะครับ
ครับ เพื่อจะให้ตอบชัดกว่าเดิมจะได้ไม่ต้องรีเพย์หลายรอบนะฮะ สรุปแล้วเนี่ยทำไมสสรที่จะตั้งขึ้นถึงแก้บทเฉพาะกาลไม่ได้นะอันนี้คำถามแรก อีกอันนึงก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าสวไม่ลงด้วย แล้วก็ทางฝ่ายค้านเองก็ไม่ร่วมเสนอยติด้วย ขั้นต่อไปจะทำยังไงบ้างครับ
อย่างนี้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับสสรไม่ได้มามีหน้าที่แก้ไข รัฐธรรมนูญ 2560 รายมาตรานะครับ แต่เขาจะพิจารณาทั้งฉบับใหม่เลย เริ่มจาก การวางโครงนะครับว่าเมื่อมาถึงระบบรัฐสภาเราจะมีระบบ2สภาหรือสภาเดี่ยว ถ้ามี2สภาสวควรจะมีหน้าตาอย่างไร อันนี้มันคนละเรื่องเขาจะไม่ได้หยิบยกว่า มาตรา 272 ในรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยควรจะยกเลิกหรือไม่ คนละเรื่องกันคนละกระบวนการกันนะครับ ตอนนี้หลังจากที่ยื่นญัตติให้มีสสรแล้ว พรรคก้าวไกลที่เสนอเนี่ยเป็นการแก้รายมาตราคนละเรื่องคนละกระบวนการกับการจัดทำใหม่ทั้งฉบับ นะครับเอาให้ชัด ถามว่าถ้าไม่ ผ่าน สภานะครับยื่นไปแล้วไม่ผ่านถูกตีตก ผมคิดว่าผู้แทนราษฎรต้องไปร่วมมือกับประชาชนข้างนอกครับ ล่ารายชื่อ 50,000 ชื่อ หรือมากกว่านั้นแล้วมายื่นร่วมกันกับประชาชนที่รัฐสภา
ก็คือว่าทั้ง3ยตินี้ถ้าได้ชื่อไม่พอก็จะ ลงไป ร่วมล่ารายชื่อกับประชาชนหมายความว่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็น่าจะจำเป็นต้องแบบนั้นครับ แต่วันนี้ ผมคิดว่า ผู้แทนราษฎร ต้องพยายามทำให้ถึงที่สุดก่อน ในฐานะที่เรามาจากเสียงของประชาชนนะครับ
นอกจากการออกมาประกาศแถลงนี้จะมีไปคุยกับพรรคฝ่ายค้านหรือรวมไปถึงพรรคร่วมรัฐบาลด้วยไหม
แน่นอนครับ เพราะเรายังต้องการเสียงให้ถึง 98 เสียงเป็นอย่างน้อย
ถ้าเสียงไม่พอจะดำเนินการ ร่วมลงชื่อกับประชาชนเลยไหมคะ
ถ้าเสียงไม่พอก็ คงจะต้องเป็นแบบนั้นครับ
ในกระบวนการร่วมลงชื่อกับประชาชนเนี่ยก็หมายถึงว่า จะไปตั้งโต๊ะตาม
ใช่ครับ เราคงต้องไปเปิดเวทีทั่วประเทศครับ ขอบคุณมากครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก